Up สี่ ห้าหกเจ็ด
กับน้ำ
เก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสอง
บรรยากาศซ้อมเรือยามแรงครับผม ทีมเรือศิริมงคลชัยเจ็ดเจ็ดครับทีมเรือน้องใหม่ครับมีแต่เด็กน้อยไพ่
ปกติ
มาหน่อยมื้อนี้
เอากูมือขันหลังเลย นั่งเหี้ยอย่างกูที่นั่ง ไป ไอ้เกี่ยวกับขวดเลย เดี๋ยวนึง
บรรยากาศน้องเลิงครับ ยามแรงๆครับผม
เดี๋ยวไม่มีเหล่ามาดิ
เลย สอง สามกดมา สี่ปล่อยเลยปล่อยตัวมาห้ากับปั้นจุ่มลงต่อ
หก เจ็ด
มา
แปด เก้า หนึ่ง
กดได้กดได้ บ่ต้องเร็ว บ่ต้องเร่งใบขึ้นกดมา
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง
พร้อมแล้วลงพาย สี่จบสิบ
สี่จบสิบ
Up
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
Up
สี่ ห้าหกเจ็ด
กับน้ำ
เก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสอง
ดี บรรยากาศซ้อมเรือครับผม น้องเลิงครับ บ้านดอนยะนางนะครับ สบานดอนน้อย เป็นฝีพาย ศิริมงคลชัยเจ็ดเจ็ดครับฝีพายน้องใหม่ครับผม ทีมเล็กๆเด็กๆพายครับผมมีแต่เด็กน้อยนะครับปีนี้ครับอาจจะบ่มีสนามกะซ้อมๆกันฝึกเด็กน้อยไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศสวยๆงามๆยามแลงครับผม ช่วงนี้อาจจะไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็ยังไม่มีสนามที่ชัดเจนเนาะ ก็ซ้อมกันไปเรื่อยๆครับ จนจบฤดูกาลคิด คิดว่าที่ซ้อมกันไปจนจบพฤศจิกาครับคันบ่มีสนามจังใดก็สิพักผ่อนกันนะครับ เดี๋ยวบ่แน่อาจซ้อมข้ามปีนะครับ
ข้ามปีได้อย่างว่านี่
ซ้อมข้ามปีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสิบสุดท้ายนับสันกระชับไปเด้อ เก้า เก้า หนึ่ง สอง นับสันสาม สี่ ห้าห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ เออ
นิ่งครับ นิ่งครับนิ่งครับ พร้อมแล้วลงพาย สามหนึ่งข้อกลางข้อเข่าด้วย สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งเออ
เอาไว้เอาไว้หนักมาหนักมาหนักมาก่อนหนักก่อน
เข้า
เอา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง
อย่าไว้อย่าไว้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งเออไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สองเออ
เอาชนะเอาชนะ